จุดประสงค์ที่ทำนี่ก็ อยากแบ่งปันความรู้ ให้ คนที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับการใช้รถจักรยานยนต์ ที่ต้องทำก็เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยร้านผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับเพื่อน ความรู้เรื่องการซ่อมนี่ของ คนต่างจังหวัดนี่มันก็ อาจจะสู้ ในกรุงเทพหรือว่าสู้ในเขตปริมณฑลไม่ได้ เราก็ ส่วนหนึ่งเราก็เคยทำงานอยู่ ในกรุงเทพนะครับ พอเรามีความพอเรากลับมาอยู่บ้านนอก เราก็พยายามจะถ่ายทอด ความรู้ที่เราได้มา คืออย่างว่าครับรถคนที่อยู่ชนบทครับ เวลารถมันเสียเขาไม่รู้จะถามใครครับ ช่างช่างในชนบทบางทีก็อาจจะ ความรู้อาจอาจจะยังไม่ ยังไม่แม่นพอก็ ไอเราส่วนหนึ่งที่เราพอมีประสบการณ์เราก็แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ที่เรามีมา เผื่อว่าเป็นประโยชน์กับ เผื่อว่าจะช่วยเขาได้อีกทางหนึ่งครับ เป็นการช่วยเหลือสังคม ในทางอ้อมนะครับเพื่อน วัตถุประสงค์ก็เป็นแบบนี้ครับพอทำไปทำมามันเริ่มสนุกครับ มันก็เลยทำคลิปออกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ก็ได้รับความ ให้ความที่เป็นกำลังใจจากเพื่อนๆหลายๆท่านก็กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณนะครับ อยากให้ช่วยไลค์ช่วยแชร์ ในคลิปไหนที่ว่าดีก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ ไปสู่คนที่เขาไม่รู้ เป็นการช่วยเหลือสังคมแบบทางอ้อมครับ โดยอาจจะไม่ใช่ทางตรง ทำแล้วเรามีความสุขนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ จะพยายามผลิตผลงาน ถ้าเจอปัญหาดีๆจะพยายามลงไว้ให้เพื่อนๆได้ดู หรือว่าน้องๆนักศึกษา ที่จบใหม่หรือนักศึกษาฝึกงาน ที่กล้าทำลงไปก็เพราะว่าเราก็ส่วนหนึ่งเราก็ มีประสบการณ์นะครับ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ พอตอบคำถามเพื่อนๆได้ ในระดับหนึ่งครับ ถ้าใครมีคำถามหรือมี เรื่องสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ มีหลายช่องทางครับ ไม่ไม่ว่าจะช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook ผมก็มี เพื่อนๆก็ไปไล่ไล่ดู คลิปหลังๆ ดูก็ได้ครับมีจะมีช่องทางการติดต่อ ถ้าผมว่างผมก็จะพยายามตอบทุกคำถามนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะจะได้คำตอบ เกือบทุกคนนะครับ แต่ในบางจังหวะบางทีเราก็ไม่ว่างเนาะเราก็อาจจะตอบช้าหน่อยก็ อย่าว่ากันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนมีปัญหาเรื่องรถจักรยานยนต์หรือ อาจจะเป็นรถยนต์ก็ได้นิดๆหน่อยๆผมก็พอจะแนะนำให้ได้ครับ ทิ้งคำถามไว้ด้านล่างไว้ก็ได้นะครับ ก็ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ